สวัสดีค่ะมะนาวจาก page เซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ทุกคนคะวันนี้ค่ะมะนาวพาทุกคนมาชมกับรถ Honda City รุ่นท็อปนะคะ ของทั้ง 4 ประตูและก็ 5 ประตูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทีละจุดนะว่าทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตู มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เริ่มต้นจาก 4 ประตูทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะคะ ราคาจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่ 739,000 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับ 5 ประตูราคาจำหน่ายอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ ซึ่งราคาต่างกันที่ 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเลย มะนาวบอกก่อนนะคะว่าทั้ง2คันเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็พร้อมส่งมอบทั้ง2คันเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสได้พาทุกคนมาชมกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้มะนาวสตาร์ทเครื่องไว้ทั้ง2คันเลยนะคะ ก็จะมีไฟ Daylight ติดอยู่ทั้ง2คันเลยนะคะ กระจังหน้า RS สีดำเหมือนกัน ไฟหน้า LED เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเหมือนกันเลย แล้วก็รังผึ้งนะคะ ด้านหน้าก็เหมือนกัน สำหรับทั้ง2คันนะคะ ติดตั้งเป็นสเกิร์ตรอบคันโมไอนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ คันสีเทานะคะ สีเทาเมทิเออรอนไม่บวกค่าสีเพิ่ม สีขาวบวกค่าสีเพิ่ม 10,000 นะคะ สเกิร์ตด้านหน้าทั้ง2คันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย สำหรับล้อรถยนต์นะคะ ก็จะมีความแตกต่างละสำหรับสีประตูนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ จะสลับกันกับสีดำนะ แต่ถ้าเป็น 5 ประตูนะคะ จะรมดำทั้งหมดเลย ทั้ง2คันนะคะ เป็นขนาดขอบ 16 นิ้วเท่ากัน สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำเหมือนกันเลย มีไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้นะคะ ทั้ง2รุ่น2แบบ ทั้ง2คันนะคะ ติดคิ้วตกแต่งซุ้มล้อ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดเหมือนกันด้วยนะคะ แต่ถ้าสังเกตนะคะสำหรับคันสีประตูเนี่ยจะเลือกความเข้มของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเนี่ยน้อยกว่านะคะสำหรับคันสีขาวก็จะเลือกในส่วนของความเข้มของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มที่มืดกว่าเนาะแล้วก็สำหรับมือจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์เลย สีเทาก็จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็สีขาวมุกก็จะเป็นสีขาวมุกนั่นเองค่ะ โอเค ถัดมาสำหรับบริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะ แน่นอนในเรื่องของ4ประตูก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วก็5ประตูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ทั้ง2คันนะคะ ติดตั้งเป็นชุดแต่งสเกิร์ตท่อคู่นะคะ แต่ถ้าเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ย บริเวณด้านหลังของรถยนต์นะคะ ก็จะเป็นกันชนมาให้นะคะ แล้วก็สำหรับสปอยเลอร์ของ 4 ประตูนะคะ จะมีมาให้จากโรงงานจะเป็นลักษณะแบบแนบแบบนี้นะคะ สำหรับ 5 ประตูจะ เขาเรียกว่าจะเป็นสปอยเลอร์แบบนี้ทุกรุ่นนะคะ มาจากโรงงานจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ถ้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นสปอยเลอร์มูดูโลนั่นเองค่ะ แน่นอนในเรื่องของ 5 ประตูนะคะ สามารถพับเบาะได้เนาะ แต่ถ้าเป็น 4 ประตูจะไม่สามารถพับ ถ้าเป็น 4 ประตูจะไม่สามารถพับเบาะได้นะคะ ก็จะกั้นห้องสัมภาระท้ายชัดเจนเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ แน่นอนสำหรับรถ 4 ประตูนะคะ จะไม่สามารถพับเบาะได้นะคะ เบาะจะเป็น เบาะหนังหุ้มกลับนะคะ สีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงเหมือนกันเลย สำหรับ 5 ประตูนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังหุ้มกลับเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็จะมีจุดสังเกตนิดนึง ก็คือสำหรับ เบาะคนขับนะคะของ 5 ประตู ตรงนี้จะเป็นแถบสีแดงนะคะ บริเวณด้านข้างจะเป็นแถบสีแดงนะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของพวงมาลัยนะคะ มาตรวัดหน้าจอทัชสกรีน เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทั้ง2คันติดตั้งในส่วนของ ไฟส่องสว่างที่เท้า แล้วก็คิ้วบันไดแบบ LED นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพราะ4ประตูจะไม่ได้ตกแต่งด้วยแถบนะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นหนังเนาะด้านข้าง แต่ถ้าเป็น5ประตูจะเป็นแถบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ City รุ่นท็อปของทั้ง4ประตู แล้วก็5ประตูค่ะ ถ้าลูกค้าเลือกความอเนกประสงค์นะคะ ก็แนะนำเป็นในเรื่องของ City Hatchback นะคะ 5 ประตูสามารถพับเบาะได้ แต่ถ้าเน้นบรรจุคน เน้นคนแบบว่านั่งสบายเดินทางสะดวกนะคะ ก็แนะนำเป็น 4 ประตูนะคะ สำหรับลูกค้าที่ออกรถก่อน 31 มกราคมนะคะ จะได้รับบัตรน้ำมันฟรีนะคะ 5,000 บาท สนใจออกรถยนต์ทักแชทมะนาวได้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ